เลยอุ้ยทุกคนพูดถึงเรื่องการติดเซมบัสึใช่ไหม หนูอะ วันวันนี้น่าจะวันนี้ วันนี้ ก็คือ มีเพลงต่างๆที่เราจะต้องซ้อมอะไรเงี้ยในช่วงนี้เขาก็ส่งคลิปเก่าๆมาใช่ไหมแล้วหนูก็เข้าไปดู blocking ที่ตัวเองจะต้องเต้นนะแล้วหนูก็เห็นตัวเองเมื่อก่อนอะแล้วหนูก็ร้องไห้อะ <laughs> ดูตัวเองแล้วแบบมันมันร้องไห้มันแบบ เอาจริงๆคลิปที่หนูดูอะ ยังเต้นไม่ตรงจังหวะเลยแต่บอกไม่ได้นะว่าเพลงอะไรเดี๋ยวทุกคนจะ <laughs> เดี๋ยวคนจะรู้ว่าเราเต้นเพลงอะไร <laughs> ใช่ยังเต้นไม่ตรงจังหวะเลยแล้วก็แบบจำท่าไม่ได้หนูตลกมาก <laughs> แต่แบบมันก็ร้องไห้ออกมาเองแบบเฮ้ยนี่เราก็แบบเราก็โตขึ้นเยอะเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยถึงว่าทำไมเวลาที่แบบ แฟนคลับมาหาเราแฟนคลับแบบ มาชมตลอดว่าอุ้ยโตขึ้นเยอะเลยเก่งขึ้นเยอะเลยภูมิใจนะอะไรอย่างเงี้ยวันนี้หนูแบบ เห็นเห็นตัวเองในวันนั้นแล้วก็แบบ <laughs> เฮ้ยดีใจมากๆที่แบบทุกคนคอยอยู่ข้างๆทุกการเติบโตอะไรเงี้ย นี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วเลื่อนก่อนนะ เลื่อนเลื่อนเลื่อน <laughs> แต่ว่าก็ยังยังไม่ได้เก่งที่สุดนะก็ยังอยากจะแบบพัฒนาตัวเองต่อไปให้ได้มากกว่านี้ที่จริงมันก็มีช่วงที่หนูแบบไม่มั่นใจบ้างอะไรเงี้ย แบบ กลัวทุกคนผิดหวังนะแต่ว่าก็แบบเราเราก็ต้องเต็มที่กับสิ่งที่เราได้รับอะไรเงี้ย แบบเวลาไปโรดโชว์ไปทำงานอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องเต็มที่ให้ได้มากที่สุด ก็คือถึงจะทำได้ ไม่ได้แบบพอใจขนาดนั้นแต่ว่าก็อย่างน้อยก็ได้เต็มที่ที่สุดในช่วงเวลานั้น แฟนคลับภูมิใจสนับสนุนแชมแชมขอบคุณนะ นี่ไงเปิดรูปได้แล้ว โชว์เลย ตันตัน <laughs> แต่ไม่ได้ถ่ายในคืนวันที่เขียนนะ ถ่ายในเช้าอีกวันหนึ่ง หน้าวันตอนนี้ปะ อุ้ยเหมือนทัดหูได้ <laughs> แล้วก็ถือใบสมัคร วันนั้นแต่งหน้าแบบธรรมชาติแล้วก็ไปถ่ายกับธรรมชาติ ไว้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องธีมเรื่องอะไรอย่างนี้ตอนที่พวกโปสเตอร์วิดีโอออกซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาประกาศถึงไหน ก็ยังไม่พูดเยอะแต่ว่า ก็ฝากด้วยนะ Thank you for everything.